สวัสดีครับวันนี้ผมTATKUNGนะครับวันนี้เราจะมา reaction เช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้เราจะมา reaction ดาบพิฆาตอสูรใน อี พี ที่สิบสองหรือตอนที่สิบสองนะครับผมโอเคครับซึ่งความ เดิมจากตอนที่แล้วนะก็มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นมากมายอย่างเช่น ยังไงเขาเรียกว่าการปะทะกันระหว่างทันจิโร่กับข้างขึ้นลำดับที่หกเนาะแล้วก็ มียังไงความสามารถลำดับที่หกที่มันมีแบบเฉลยออกมา เรียกว่าเฉลยได้บอกว่ามันเหมือนแบบยังไงเขาเรียกว่าจับสังเกตได้เนาะคือแบบ ผ้ากิโมโนของเขาคล้ายๆแบบ มันเคลื่อนไหวได้แบบเหมือนเป็นแขนขาของเขาอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีความสามารถในการจับตัว ดูดคนเข้าไปในผ้าอย่างเงี้ยก็โอ้โหก็น่ากลัวนะตอนเห็นแรกๆนึกว่าจะแบบเป็นท่ากินอย่างเงี้ยเออ โอเค ซึ่งก็คล้ายๆกับคากุเนะเนาะในเรื่องโตเกียวกูลอะ <laughs> เขาเรียกว่าคากุเนะได้บอกว่าในเรื่องโตเกียวกูลอะ นั่นแหละเออช่างมันแล้วก็มีหนูล่ำด้วยโอ้โหแล้วก็หนูล่ำแม่งโคตรเท่ลืมพูดไปในพีแล้วแบบเพราะว่าแม่งมัน ร้อนร้อนลน <laughs> ตื่นเต้นนิดนึงเออโอเค จะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อจะทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นไปเริ่มคลิปเลยนะครับผม โอเคสเต็ปนินจาของจริงคนนี้ หืม โอ้
ひなつる。
ฮินาสึรุใครอะ เมียเมียมันเหรอ เมียของอุซุยหรือเปล่า ตอนที่ห้าออกไปลุยอย่างอลังการโอเค ซึ่งน่าจะเห็นอุซุยสู้แล้วมั้งหุ
すみません、天元様。
いいからもう喋るな。
わらび姫花魁が鬼だと気づいたのですが、向こうからも怪しまれ、
อ๋อ
毒を飲み店から抜け出そうとしたのですが、
อ๋อ
わらび姫花魁に渡されたこの帯が監視および殺害を目的にしたものだったようで、
โอ้
私には構わずもう行ってくださいませ。
โอ้
先ほどの音が聞こえましたでしょう。
เอาแล้ว
本当に大丈夫だ。
ความรักกับหน้าที่
お役に立てず申し訳ありません。
โอ้
お前はもう何もしなくていい。解毒薬が効いたら吉原を出ろ。
はい。
戦闘が始まっている。気配を探れ。
โอ้ อะไรอีกทีนี้
地面の下、
โอ้
誰か戦っている音がする。
โอ้
ここに何かがある。
โหโหแม่งดีชิบหายเลยโอ้ ชักดาบแล้ว
音の呼吸、
ปานเสียง
一轟け。
โอ้ อลังการชิบหายเลย
何の音よ。
あんたたち何人で来たの？
ยังถามอีกเหรอ
よにん。
言わない。
<laughs> ไม่บอกว่ะ
正直に言ったら命だけは助けてやってもいいのよ。
ไม่เอา พูดเล่นนะ
あんたの刀、もう刃こぼれし。
ดาบบินไปแล้วเหรอ โอ้โห
それを打ったのはろくな刀鍛冶じゃないでしょ。
โอ้
違う。この刀を打った人はすごい人だ。腕のいい刀鍛冶なんだ。
ใช่แต่ดาบเสียไปกี่เล่มแล้วเนี่ย
使い手が悪いと刃こぼれするんだ。俺のせいだ。やっぱり俺は水の呼吸を使いこなせない。
โอ้
俺は水の呼吸に適した体じゃないんだ。
โอ้ไม่ได้เหมาะสมเหรอ
水の呼吸では鱗滝さんや富岡さんのようにはなれない。
โอเค
一撃の威力はどうしても日の神神楽の方が強い。
โอ้เข้าใจเข้าใจได้
体に合っているんだ。
โอเค โอ้ นี่ซ้อมสู้กันด้วยเหรอ
少しは加減しろバカ。
โอ้ ระวังโดนกันเด้อดาบจริงอ่ะ
日の神神楽。
โอเค
ケキラの
โอ้โอ้เป็นไรอ่ะ
炭治郎、大丈夫か。
แต่ว่า อ๋อไม่ใช่ไอ้บ้า
連発ができなかった。
เข้าใจเข้าใจได้
今は違う。俺はやれるはずだ。やる。そのために修行してきた。燃やせ
โอเค
燃やせ、心を燃やせ。
เอาวะเฮ้ย
日の神神楽
โอ้
烈日公表。
สุริยันสัตว์แสงโอ้โหทีเดียวแม่งขาดเยอะชิบหาย
状況が変わった。
โอ้เอาแล้ว
何なのこの音。嫌な音ね。
โอ้เร็วด้วย โอ้
大したことないわね。
โอ้
この程度よ。
โอ้ ฮบ เดอะ what the อะไรอะไร
日の神神楽、現日光。
โอ้เห็นเส้นได้แล้ว
木だ。カシャ
เออ อมอมรภูมิ
遅いわね。
ฮะ
あくびが出るわ。
โอ้ โอ้โหโอ้โห เจ๊แม่งโคตรเร็วเลยอะเร็วไปไหนวะ
日の神神楽を連発した反動が来た。
เอาแล้วเหรอ
疲労の蓄積で筋肉がこわばる。
เอาเป็นตะคริวเฉยเลย
落ち着け。呼吸を整えろ。早く回復の呼吸。
เฮ้อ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  โอ้ โอเค
帯が強靭な刃物のようだ。月の糸が見えてもすぐに切れてしまう。
อ๋อ
体温を上げろ。もっと体温を上げろ。
ใช้อีกรอบเหรอ
私、忍様に言いますから。
炭治郎さんの熱が下がらないこと。
秘密にしてくれ。俺は大丈夫だから。
この体温計を見てください。さんじゅうはちどです。
โอ้ โควิดตัวเนี่ย
熱が続くということはどこかに異常があるんですよ。
อ๋อ
うん、実は熱が出ている状態だと本当に調子がいいんだよ。
อ๋อ
日の神神楽を連続して使えるんだ。もっと強くなれるかもしれない。
โอ้
忍さんに報告するのはもう。
เป็นเป็นทริคอะไรของท่านเนี่ยเป็นไข้แล้วแข็งแรงขึ้นบ้าบอยเวนจริงเหรอวะ
わかりました。でも少しだけですよ。
โอเค
体温が、体の熱が上がっているのがわかる。
อ๋อ
戦えてる。上弦の鬼と。
โห
しぶといわね。思ったよりも。面白いわ。
日の神神楽なら通用するんだ。いや、通用するだけじゃダメだ。勝つんだ。命を守るために。二度と理不尽に奪わせない。もう二度と
โอ้โห
誰も俺たちと同じ悲しい思いをさせない。
โอ้ มา
ブサイクは頑張ってもブサイクなのよ。
มันเกี่ยวอะไรกับปลักเจ๊ ทำไมต้อง <laughs> ว่าคนอื่น ด่าดีชิบหายเลย ย้อนเวลากลับไปสักพักที่ร้านโอมิก โอกิโมโตะ
ここか。
โอเคโอ้โห
鬼の巣に通じる穴を
อ๋อ
覚悟しやがれ。
เอ้า
俺は体中の関節を外せる男。
อย่าบอกนะว่า
つまりは頭さえ入ればどこでも行ける。
เข้าใจเข้าใจโอ้ ได้จริงด้วย
誰も俺を止められねえ。
<laughs> โอเค
鬼だ、
มันเล็กลงหรือเปล่า
鬼がいるぜ。
โอ้ โอ้ที่มันจับตัวคนไว้
なんだこりゃ。
โอ้เมียอุซุยหรือเปล่า ใช่ไหม เหมือนเห็นเห็นว่าเคยเห็นอยู่ผ่านๆโอ้
ああ、人間柄の布。
ไม่ใช่บ้า
いや、この感触。生きてる人間だ。あ？ち、
โอ้
それで好きな時に出して食うんだ。
อ๋อ
お。
ฮอสเนสึ
何してんだこいつ。
お前が何をしてるんだよ。
ฮะ
汚い。
เอา
汚いね。汚い。クソ虫が。
เออ
なんだこのミミズ。
เออ
キモ。
このクソ虫が。
โอ้ โอ้
ぐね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 。気持ち悪いんだよミミズ帯。
ぷりこいたミミズの攻撃
<laughs>
伊之助様には当たりゃしねえ。ケツまくって出直
โอเคโอเคยิ่งฟันยิ่งมีคนหลุดออกมาทีละนิดทีละนิด
こいつの勘の鋭さ、特に殺気を感じる力は尋常じゃない。どこからの攻撃でも敏感に察知してかわす。どうする？
และเองเป็นใครเนี่ย
生かして捕らえろ。そいつは魔境を捕らえた時に邪魔をしたやつだ。美しかった。極めて美しいじゅうにん以外は殺しても構わない。
โอ้
けだものの呼吸六の牙。ラングイ神。
ผมเคี้ยวกัดทิ้ง โอ้โห
それよりせっかく救えた奴らがおろそかだけどいいのかい？
โอ้ยมัน เฮ้ย
やべえ、
มันเล่นกับความรู้สึกคน
人間を守りながらの戦いをしなきゃならねえのに。
ไม่ใช่งานถนัดของอินโซเกะเลย
ミミズ帯が。
โอ้ โอ้
ミミズ帯とはうまいこと言うもんだ。
本当気持ち悪いです。
<laughs>
本当その通りです。天元様に言いつけてやります。
นี่เมียอุซุยจริงด้วยใช่ไหมเนี่ยให้เดาอ่ะ
私たちも加勢するから
โอเค
頑張りな、イノシシ頭。
誰だてめえら。
うるさいの
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
私あまり戦えないですから。期待しないでくださいね。
弱気なこと言うんじゃない。
<laughs>
マキオさん、私がミソックスなの知ってますよね。無茶ですよ。捕まってる人みんな守りきるの。
さあ、どれから食おうか。
あの野郎、本体じゃねえだと。戦いに終わりがねえ。
雷の呼吸
โอ้
一の型
โห
霹靂一戦
เอาแล้ว
六連。
โอ้โห เซนสึแม่งกี่ทีก็อลังการเหมือนเดิมอ่ะเซนสึอะ โคตรเท่
お前ずっと寝てた方がいいんじゃ。
เออจริง โอ้พวกแบก ดาบมาให้
なんなのあいつは。なんて速さ。音が二つ鳴らなかったか。落雷のような音が重なって二つなった。
โอ้
一つはあいつ、もう一つは
อุซุยเหรอ
上。
โอ้โห
風穴が開いたの。地上から何をしたらここまで穴を開けられるのよ。
เจาะดินมาเลยเหรอท่าน
いる。
อุซุยแน่เลย โหโอ้ทลายล้างอสูรชั่ว
この気配、柱。
โอ้โอ้โห เร็วชิบหาย เทพเกินเทพเกิน เติมเท่าไหร่วะเนี่ย
天元様。
マキオ、すまん。遅れて悪かったな。元気そうで一安心だ。
โอ้โห
昔はこんなんじゃなかったんだけどな。
อ๋อฮะ
死ぬのは嫌じゃなかった。
อ๋อ
そういう教育を受けてきたから、忍びだから。特にくノ一なんてのはどうしたって男の忍びに力が劣るんだし、命を懸けるなんて最低限の努力だった。
俺は派手にはっきりと命の順序を決めている。まずはお前らさんにん、次に仇の人間たち、そして俺だ。
โอเค
鬼殺隊である以上、当然のほほんと地味に生きている一般人も守るが、派手にぶっちゃけると俺、お前らのが大事だから、
โอ้โห
死ぬなよと。
自分の命なんか優先してたら大した仕事できないけど、いいの？
死ぬのが嫌だって、生きていたいと思うのだって悪いことじゃないはずよ。
โอ้เข้าใจเข้าใจได้
そういう自分が嫌じゃなければそれでいいのよ。
โอ้โห อยู่แม่งก็หล่อเท่ขึ้นเฉยเลยเทนเกนมันจะหล่อเท่แล้วก็เถอะ
やってたようだな。さすが俺の女房。
โอ้โห <laughs> โอ้โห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 
こっからはド派手に行くぜ。
โอเค โอ้ยจบเลยเหรอ
音柱に嫁がさんにんなんてありえないんだ。
<laughs>
善逸も頑張ればいいじゃないか。
え、そう。じゃあよしこさんでしょ、早苗さんでしょ、それから
禰豆子に報告しないと。
<laughs>
宇髄さんの家は一夫多妻制で、じゅうごになったらさんにんの妻を一族の長が相性を考えて選ぶんだ。
อ๋อเข้าใจเข้าใจได้
妻さんは自ら立候補したそうです。
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
俺も忍びになろっかな。
<laughs>
なら今日から忍びの修行だな。
いや次回だいろくわ、重なる記憶。
โอเคก็ได้เข้าใจหลายๆอย่างขึ้น อ่าแล้วก็ได้เห็นการปะทะของทันจิโร่กับ ข้างขึ้นระดับที่หกด้วยเนาะขอเล่าตั้งแต่ตอนแรกๆก่อนนะคือแบบ การปะทะของทันจิโร่แบบแม่งโคตร คือนึกว่าทันจิโร่น่าจะถ้าเอาเป็นจริงปะ ความคิดผมนะแม่งทันจิโร่น่าจะเลี่ยงมาตั้งแต่รอบแรกแล้วแต่มันยังแบบ ฝึกมาเยอะไงทีนี้เออมันฝึกมาเยอะแล้วทีมีวิธีสู้อะไรมากขึ้น ใช้แบบยังไงปันปานตะวันใช่ไหมเขาเรียกเนาะเออปันตะวันได้คล่องขึ้นกว่าตอนซีซั่นที่แล้วเยอะเลยเออ เลยมี trick ที่จะใช้ได้ต่อเนื่องคือต้องให้ร่างกายมีอุณหภูมิสูงขึ้นเหมือนสภาพร่างกายเป็นไข้อะไรประมาณนั้นใช่ไหม โอเคก็เข้าใจได้เนาะ ส่วนทางแล้วก็ตัดภาพไปทางไงทางด้านของอินุสุเกะอินุสุเกะแม่งก็เข้าไปแบบ หารังที่มันจับตัวไว้ไว้ชั้นใต้ดินใช่ไหมก็โอเคก็ เข้าใจได้ แล้วก็เหมือนมีตัวอะไรบางอย่างที่มันคุมไว้แบบเป็นตัวแบบยังไงคอยเฝ้าไว้อะเป็น เป็นอสูรเหมือนกันปะแต่มันเป็นผ้าเมื่อกี้ ใช่ไหม เออก็น่าจะเป็นตัวเฝ้าแหละเออ ทีนี้เซนเอออินุสุเกะก็ช่วยคนออกมาแล้วก็ นั่นแหละเวลาปะทะแม่งโคตรเท่เลยเซนสึแม่งแบบ เห็นกี่ทีก็เท่แล้วใช่ไหมมันเห็นตรงไหนแบบมันมีคนจดจำเยอะไม่รู้ดิไม่รู้ใครเป็นผมไหมแบบ จดจำตลอดในเวลาเซนสึออกมาแบบ อ๋อรู้มาแล้วแบบรู้เลยเวลามามันต้องแบบมีอะไรอลังการในเซนสึเวลาใช้ท่าแต่ละทีเออ ส่วนของอูซุยแม่งก็โคตรอลังการมันเจาะหลุมลงมาเลยแม่งต้องใช้พลังขนาดไหนวะเนี่ย ใช่ไหมแล้วก็แบบแม่งฟันโคตรเร็วเลย <laughs> อย่างเงี้ยเออเออแม่งตอนที่มาแม่งโคตรเร็วอ่ะเออ โอเคแล้วก็จบไปเงี้ยเนาะพอช่วยภรรยาเสร็จแล้วก็แม่งเล่าเรื่องแบบยังไง เล่าเรื่องประวัติความหลังหน่อยแล้วก็อ๋อได้รู้ว่าไอการที่อุซุยมีภรรยาสามคนอ่ะมันคือกฎของตระกูลเว้ยไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ยังไงไม่ใช่แบบว่า จะเอาเมียสามคนนะจะเอาอย่างนี้อย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยมันหมายความว่าเป็นกฎของตระกูลเนี่ย ว่าจะต้องคัดเลือกหาผู้หญิงสามคนแต่ว่าไอ้สามคนนั้นสมัครใจมาเองนี้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเออหรือว่าคนใดคนหนึ่งก็แหละถ้า ไม่ผิดนะพอดีอ่านไม่ค่อยทันเมื่อกี้เออ โอเคก็ได้รู้อะไรหลายอย่างมากขึ้นเนาะ แล้วก็ต้องรออีก ซึ่ง ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้น่าจะบอกว่าเออ มันตอนที่สิบสองเนี่ยคือตอนล่าสุดของตอนนี้เว้ย แต่ไม่มีตอนต่อผมเลยค้างมากกับตอนนี้ เดี๋ยวต้องดองไว้สักหน่อยนะแล้วค่อยดูต่อ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย